กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเมิดสู่ผู้สู่คนเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องนำโชคบ้านนาพี่น้อง เปลี่ยนชื่อช่องใหม่ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปพี่น้อง ยากลูกชายมาเกี่ยวข้าวอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย แต่บ่ได้ถ่ายเบิ่งตอนเกี่ยวนะพี่น้อง ยาก ก็เลยเฮาจะมาถ่ายเบิ่งตอนสีเนาะ ตอนปั่นและตอนนวดนะพี่น้องเนาะ ไก่ก็กินเลย จักสิได้จักสอบพี่น้อง ข้าวเฮาสามรถไถน้อยๆ หนึ่งพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เพิ่นกำลังปั่นอยู่ลานนะพี่น้อง ถ้าเพิ่นมาปั่นให้ ปั่นแล้วเฮาก็สิเมือเกี่ยวข้าวอยู่บ้านใหม่อีกพี่น้องเอ้ย อันนี้เฮ็ดกับสาวการ์ตูนสองคนพี่น้อง แต่ว่าเมื่อวานนี่ก็ทั้งน้องทั้งแม่และสาวเพิ่นมัดซอย กันเฮ็ดแต่ผู้เดียวก็บ่แล้วดอกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดสองคนบ่ได้ ลูกชายก็ซอออกมาแล้วไข้แตกพี่น้อง วานนี้ไข้จนได้ซักหาหมอพี่น้อง ลูกชายก็ซักยาสามเข็มจังได้เซาได้พี่น้อง เขานอนอยู่เถียงนาแล้วจักเพิ่นมีแต่อยากไข้พี่น้อง ข้าวก็บ่หลายดอกพี่น้อง ประมาณได้บ่ 10 สอบพี่น้อง ข้าวบ่อยากงาม มีแต่เฟือง นี่พี่น้อง มาลุ้นมาชมว่าจะได้จักสอบพี่น้อง ข้าวเฮา เอามาไว้อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านแหละพี่น้อง อาศัยเอาเฟืองให้งัวเนาะพี่น้องเนาะ แก่เข้ามาเมื่อวานกับน้องชาย ซอยกัน คันถ้าเฮ็ดคนเดียวก็ 3 มื้อ 4 มื้อพุ้นละสิแล้วพี่น้อง เอามามื้อวันคานพี่น้อง มื้อนี้ก็วันศุกร์ 4 มื้อแล้วพี่น้อง
กำลังเริ่มลงมือพี่น้อง ข้าวน้องนำโชคปีนี้สิได้พอห้าสอบหรือบ่ ได้เท่าใดก็เอาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ รถสิบ่เหยียบบ่อยู่นะ โอ้ย เฟืองหลายทั้ง โอ้ย เฟืองแท้ มายืนอยู่ทางลุ่มเฟืองพี่น้องเอ้ย เฟืองไงสิว่าลูกชายเต็มอยู่ เออ เบิ่งรถลูก เบิ่งรถนะ ผู้เบิ่งนี่พ่อผู้ ป้าอยากได้เฟืองเลยแก่เข้ามา ทีแรกเขาจะเอาไว้อยู่นาพี่น้องเอ้ย ทีนี้เขาแก่เข้ามาบ้าน ป้าเอาเฟืองมาให้งัว มาปั่นเฮือนป้า ปั่นเฮือนย่า มาเกี่ยวกะ สาวการ์ตูนก็บ่ได้เกี่ยวดอกพี่น้อง ลูกชายไข้ตั้งแต่มื้อมา ยันมื้อนี้ก็ไข้แน่แล้วมื้อนี้นะ ดีแต่ย่าไปซอย อาวไปซอย ออกก็ได้ เพิ่นใส่เป็นถังพี่น้องเอ้ย สองถังต่อสอบ มันก็ได้สองสอบ ข้าวสิหมดแล้ว <laughs> โอ้ย เออ ลูก เฮ้ย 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 หน้า 12 ไฮ่มันสิได้จักสอบ พี่น้องเอ้ย
กินนะ
ได้ 12 สอบ
กินนะ
แกให้น้อง คนเขาจะสองสี่คนเขาจะก็มีหกคนเนาะ สามสอบ มาลุ้นมาส้มกันพี่น้องใจซักกระตุนสิขาดแล้ววะใจหาย ความสิได้จักสอบ ซักกระตุนว่าบ่เกิน10สอบดอก หน้า12ให้12ให้ครึ่งให้ที่13น่ะบ่แล้ว เครื่องแห้งอะไรเนาะออกข้างนอก ออกคนทาง
กินเจ๊
เออเอามาเอามาเอามาเอาในท้องป่านี่คุณนี่ท้องป่าก็มีท้องเสือนี่ บ่แล้วป้าจะเอาหายจอกอันนี้ท้องป่านี่ กินหมากฟังหมากฟังแดงนี่ท้องเสือป้านี่จอกเอานี่ทางนี้ เออจอกเอาโลด ครึ่งละมันก็ได้จักสอบสองสี่มันก็ได้สี่สอบครึ่งแล้วพี่น้อย กองเข่านะครึ่งแล้ว รถเด้อคุณ หลังจากปั้นแล้วเขาก็บ่ได้แก้เมื่อดอกมื้อนี้นะเฮาสิเมื่อแต่โตนี่ล่ะ เมื่อเกี่ยวเขาอยู่พุ่นอีกอยู่พุ่นเขาก็ทันแล้ว ค่าปั้นเพิ่นก็100สอบเพิ่นก็เอา8สอบพุ่นพี่น้องเอ้ย อันนี้เขาได้10สอบเพิ่นสิเอาของเฮาจักสอบพี่น้อง <laughs> อะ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  อะพอแล้วจักฮะ อะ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  เช็ดที่เสียไหมจกอะ พอละอย่ากิน ขอโทษขอไปพี่น้องลูกชายไอ ไงงุ่มไงง่องไงง่อง ยับมาพี่โชคฮะ ยับห่างเนี่ยจักหน่อยพี่น้อง อายเพื่อง อายเพื่องไงง่องขนาดเดียวนี้ อายเพื่องไงง่องค่ายไก่ๆขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องค่ายไก่ไปเออ เจ้าคือเอาได้หลายแท้ บ่แม่นคือหนาวบ่ หญ้าตัวไปเชื่อมื้อนี้ อยู่เหิน เออ ลงยังนะ ฮะเอาให้น้องนะคุณ เอาให้น้อง บังคับไปใช้นะลูกเหรอ เออนางให้คุณเด้อ จับน้องนางน้ำเออ พี่น้องเสือลำคาญเสือการ์ตูนเด้กล้องก็ลอกแรกลอกแรกอยู่อุ้มลูกชายพี่น้องมันเป็นหยังดอก ลูกชายลงเมื่อกี้นี่ อย่าไปลูกอย่าไปฮะ ตอนนี้ก็หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตอนนี้ก็เขาก็ได้8 สอบพี่น้องหักเข่านะเครื่องละ สีแล้วแล้วบ่แม่นว่าเครื่องพี่น้องเอ้ย เขาก็ได้ข่าว8 สอบอ้าวกุ้ย จะได้ว่า15 สอบ อดใจรออีกแป๊บนึงพี่น้อง อีก2 นาที3 นาทีก็หู้ว่าได้จักสอบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสอบ ยางมานได้บ่15 สอบ ว้ายล้มแล้วเอาน้องนะเอาน้องนะคุณอุ้มน้องคุณอุ้มน้องคุณ สอบที่10กำลังมาพี่น้อง เขามันตายดอกเหล้าเบิดเนาะมันออกน้ำเพื่องหมด สังเกตพี่น้องออกลายขนาด ออกลายพอได้ ถ้าฟังผลสรุปเนาะพี่น้องเนาะถ้าการ์ตูนเบิ่งน้องน้ำโซ่ก่อน
สีเรียบร้อยพี่น้อง ได้23 สอบพี่น้องเอ้ย
กระสอบแล้วข้างในลูกอาจจะชอบกระสอบพักเดินมี19อันไปใช้สา
กระ19อัน อ้าวเจ้าเออว่าเอ้ยแม่นความยาแล้วว่าแล้วแก่แล้วว่าแล้วโอ้ยโอ้ยอาชาติเด้เนาะโอ้ย ลงหน้าลงหลังนี่เขาได้น้อยเดียวแล้วบัดเว้า โอ้ย จำนี่แหล้วเขาดำบ่หมดเนาะ ถ้าไม่ดำหมดห้อย 30 ปลายไปแล้วนี่
ได้นา 22 ไฮ่ ได้ไฮ่ละสองสอบก็บ่ได้
22 12 เหือน้อย
22 ไฮ่น้อย
ผู้น้อยก็ได้เฮ้ยบ่ ไปแล้วยังได้ซ้ำนี่ คิดว่า 10 สอบหนึ่ง แล้วตายหลาย เห็นตายจะหลาย เออ ถ้ามันตาย มันมีตายจะหลายกว่าในยุเขานะ 23